ดีจ้า
ขอบคุณไอศกรีมจากป้าออยค่ะ
สาวเชียงดาว มันเดินไปไกลไหม
เขาซอยเนี่ยเขาซอยตรงข้ามกับวัด
ขอบคุณไอศกรีมจาก
ไกลไหม
พี่สาวออยจ้า
ไม่ไกลจ้ะ ตรงข้ามกับวัดแล้วก็ซอยไป
อันไหนอร่อยจ้ะ
เดินแล้วเดินไปไกลไหม
คนขาย จ้ะ
เอา
เอาคนขายไหม
ฮะพี่ แล้วเดินไปไกลไหม
โอ้โห เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้
รับเป็น เอาวานิลลาช็อกโกแลต
เอาอันนี้ลาครับ เพราะว่ากินเราจะได้ขาว
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
จ้า จ้า
อันนี้สามสิบบาท
ๆนี่ค่ะ
เอาอันนี้ครับ
ขอบคุณไอศกรีมจากพี่สาวออยจ้ะ
ครับผม
อันสีฟ้าเป็นนี่อย่างเออบูบูเรมอนเอาบูเรมอน
ทำบุญกับคนนี่แหละอย่า
จะได้เยอะเยอะ
ใช่
ไปทำกับหมาเยอะ
สีสีแดงใช่ไหม
ใช่
สีน้ำเงินครับ
อ๋อพ่อแมน
เอาเอา
ฮะ
เอาเมียนแล้ว
น้ำเงินหมดป่ะ
อะไรนะ
สีน้ำเงินหมด
สีน้ำเงินก็มี
ทำบุญให้หมาก็ได้บุญเยอะ
เออป้าจ๋าก็จะว่าอย่างนั้นแหละป้าจ๋าพูดไม่ถูก ทำบุญก็ทำไม่ถูกคนป้าจ๋าจะพูดอย่างนี้
เก้าสิบบาท
เก้าสิบสแกนค่ะ
ทำไมพูดแบบไง
อร่อยไหมจ๊ะ
จะเดินไปหน้าวัด
<laughs>
เรื่องอะไรทำไม
จะไป เอ่อเอา อาหารแมวมาให้
อ่าแมวมาให้
เด็กๆ
เมื่อกี้เห็นหมาน้อยไหม
น่ารักมากจะซื้ออาหารแมวกับอาหารหมามาให้
อืม
อะไร
เท่าไหร่ครับ
ของหนูเจ็ดบาท
สิบบาท ฮะ
ของหนูเจ็ดบาท
เจ็ดบาทของพี่ไปจักบาท
ยี่สิบห้าบาท
แม่นบอก ไม่ไม่ถึงยี่สิบ
ของเบิร์ดกี่บาท
ของเมือนยี่สิบห้าบาท
อุ้ยสูกูคือกินแพงกูมูกูคืออันหน่อยกูมูเอา
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
เจ็ดบาทคุ้ม
นี่แม่นี่
ไหน
สามสิบบาท
แม่เห็นเห็น
มันแพงน้ำบักทั่ว มันแพงน้ำบักทั่ว
บอไม่มีไล่บอ
บ่มี
บอ บอบอซองมันงามซองมันสีชมพูมัน
แม่น
จงมาจะใส่ซองให้ผู้อื่นอีกซะ
เห็ดยาก
แม่น
สัน
<laughs>
โอ้สดชื่นจังเลย
รู้สึกเรือยืนกินลินฉะ <laughs> ยืนกินลินฉะเหรอ
น้องไอายมานี่
หนูเสียวหนอนจังเลยป้า
ไอาย ไอายเรามาชนกันไอาย ชนกันเร็ว
เดี๋ยวมาแกะ
ไอ้เบิร์ด
ๆเร็วๆพี่เบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย
อืม เดี๋ยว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 พี่เบิร์ดแกะก่อนไปดึงออกมาให้พี่หน่อยดิ
เร็วๆหน่อยดิ
เนี่ย
อ้าว่าจะกินสีเหมือนพี่เบิร์ดนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ
นี่ เนี่ย
อืมสู